ดูจาก landscape มาแล้วดู angle ของโค้ง ดูระยะนะครับ ประชิดดูระยะความเร็วการยกการยืดการยก
ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดสิริทองสิรินะคะเป็นรองทั้งหมดนะคะของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะต้องขอขอบคุณส่วนสำคัญที่สุดนะคะก็คือเจ้าของสถานที่นะคะก็คือคุณวิเชียรภรรยาแล้วเนี่ยเราเป็น partner กันนะคะถ้าใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็ต้องเป็น partner แล้วพวกเราเนี่ย
เอาละครับท่านผู้เกียรติครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ เปิดใจเห็นเรื่องราวของทุ่งรวงทองที่เรื่องราวของข้าวที่เกิดขึ้นด้านหลังที่เป็น lake เอาละครับ ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดสิริทองสิรินะครับเห็น
หลานมานะคะก็ขอกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการณเวลานี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ทุกคนครับก่อนลงไปเนี่ยรบกวนเช็คเช็คกับท่านประธานที่บรมหมาย เรื่องราวของ Grand Opening กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว Subway Skate Challenge ปทุมนะครับ มาแล้วถ้าพร้อมแล้ว Ladies and gentlemen let's get ready to rumble ไปเลยครับ ไปครับไปครับ แตะมือครับ แตะมือครับ แตะแตะมือได้เลยครับ แตะมือเลยครับ แตะมือว้าว ว้าว เอาละฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปต่อเลยไปต่อเลยแล้ว ต่อให้ครบ loop เลยเราเราจะเล่นให้ครบ loop ไปเรื่อยๆครับ go go แล้ว flow flow แล้ว go go ครับ ดูครับ let's go ไปครับไปครับ เรียบร้อยครับเพื่อนหลบเพื่อนหลบเพื่อน โอ้ my god รอก่อนรอก่อนรอก่อนออกออกด้านข้างไปไปเก็บ ออกด้านข้างไปเก็บครับ ฉีกมาด้านข้างให้น้องครับ โอเค ไปไปต่อครับ ไปต่อซ้อมกันครับตอนครับ รุ่นตามที่กำหนดไว้เลยนะครับนะฮะ let's go โอ้โหนะฮะถือว่าเดือดเลยนะฮะไม่ได้เล่นมานานแล้วฮะไม่รู้จะเป็นยังไงฮะลองไปดูครับผมไปเลยลูกไปโอ้โหนะฮะต้องบอกเลยว่าเฟี้ยวจริงๆนะฮะสนามนี้ โอ
ถ้าคุณไม่เข้า
้
red line ด้วยความเร็วสูงๆแน่นอนคุณ over line ตรงนี้แน่นอน ลอยแน่นอน
over ออกแน่นอน
เราปูเสื่อนิ่มๆไว้ท่านแล้วนะครับ
โอ้เกิดขึ้นเป็นยังไง
ครับผม
angle ของคำว่า extreme เนี่ย มันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับผมครับ มันก็จะมาจะเล่นท่าได้หลาก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางเราอยู่ที่ท้ายเกาะเลควิวนะคะ วันนี้นะคะถือว่าเราโชคดีอย่างมากเลยนะคะ มาเนี่ยกีฬาทางบกทางน้ำนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีความนิยมอย่างมากนะคะโชคดีมากเลยนะคะชาวปทุมธานีนะคะ ที่คุณวิเชียรนะคะ เจ้าของตลาดโรงเกลือเนี่ยได้อนุเคราะห์สถานที่ให้พวกเรานะคะ ในเรื่องของการจัดกีฬาทางบกทางน้ำนะคะ วันนี้นะคะมีการแข่งขันสเก็ต skate challenge นะคะ ชื่อว่า Subway cut นิดนึงนะ ชื่อว่า Subway